สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ่อกับน้องจอยคือเก่าอยู่สองน้องจอยสาวลาวพี่น้องมื้อนี้นะฝนตก <laughs> น้องจอยสิไปไต่เขียดกับทีมงานทีมงานน้องจอยทีมงานอันนั้นเขาเอิ้นว่าอิหยังก็ว่า ใส่ความรุนแรงนิดหน่อย <laughs> อุ้ยบ่แม่นเขาสิไปเยี่ยงเขียดกับแม่
ทีมงานเล็ดจิ๋ว
แม่นทีมงานจิ๋วพี่น้องมื้อนี้ให้แม่แลเป็นตากล้องพี่น้องไปไปนำกันเพราะว่าเขาสิไต่โคมแล้ว <laughs> หนาวพี่น้องเอ้ยแต่ก็อยากไปน้องจอยบ่ได้เยี่ยงเขียดดนแล้วนะ ฝนตกฝนตกก็ไม่ได้อยู่เขาก็ได้ ฝนตกแต่แข่งน้ำแก่กันเลยโอ้ยแม่หุ่นทางเพื่อนเด้อ
ขอประหยัด เสียเกิดบุตร
เอา ไปกับน้องแพทย์พี่น้องแล้วก็ไปกับน้องบิ๊กบี้ ถูกนั่งหนาวเลยไปก่อน อ้าวเป้ากลับไป ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปหอดให้หน้าเขาจังเบิ่งบรรยากาศหน่อยพี่น้องตอนนี้เราสิพักงานพี่น้องไป โอ้ยแม่ย่างก่อนดู
คือลมแท้เนาะ โอ้ย ลมลมพี่น้องเอ้ย หนาวน้องจ้อยก็ยัง ดูดูพี่น้องเอ้ย
เอา
อยู่บ่ได้กินบ่เป็นไหน
คือแบบ คือแบบถ้าน้องแพ้ไปได้นอนน้องจ้อยกันนอนบนรับ
น้ำบาลานต่อมือนี่อันนี้ทีมงานเพิ่นเนาะ <laughs> ทีมงานเหล็กจิ๋วเพิ่น โอ้ยกลางคืนก็อยากไปน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> จะเห็นนั่นใด
สบายดีพี่น้อง เอาเอาเอา
สบายดีพี่น้อง คนคะ
<laughs>
โอ้โหอันนั้นเขาบอกว่าอย่าทำให้ลำบากตัวเองบอกพี่น้อง
จักสิหาในไสเด้อเขียดจะเบิ่งดู ถ้าเบิ่งเด้อสเก็ตเอ้ย เจ้าถาเบิ่งเด้อว่าสิได้เขียดอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> เจ้าถาหัวควันโลดเด้อ <laughs> หัวควันโลด เพิ่นเองก็หัวควันแต่ข้าไปหาเขียดหลังแซวๆบ่ได้เขียดบ่โต
ต้องหัวนะ พี่น้องเอ้ย จะตาสิกินแห้วทำมือนะ
มีบ่
จะตาสิกินแห้ว
บ่ชงพี่น้องเอ้ย
ชื่อน่ะมันเป็นพ้นตกใหม่เนาะ
โอ้ยย่านแต่น้องจ้อยพามาเลาะซื่อๆพี่น้อง มันหนาวพี่น้อง โอ้ย คนดูคนมันพี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่
นี่ ได้แล้ว
<laughs> ได้เขียดแล้วพี่น้อง ฉันลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้จักโต จักหน่อยมันหนาวแห้งแม่แรกก็ส่วนเมื่อเนาะ
หาตามคุ้มเด้อพี่น้องหาตามกินบ่เบิ่งจักกัน
เอาสิหล่อลงไปทางหน้าน้องบีบี บ่ต้องตามคุ้มก็ได้ลูกคำฝนตกมันหนาจะออก
โอ๊ย โอ๊ย อะไร เนาะ
คือแบบคือแบบคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าโอ้ยนั่งว่างแห้งดีเนาะมาตากคนเลย ถ้าแบบถ้ามันก็จะได้กะขอโทษเด้อพี่น้องไม่แลมือกล้องใหม่บ่ฮู้ว่าได้ทำได้
แต่ ตามสมรรถภาพ <laughs>
โอ้ย บ่ว่ามื้อนี้คือได้เสียตัวเดียว
มาเป็นหมู่เพิ่นเนาะพี่น้อง น้องจอยนะแต่เมื่อก่อนนะนะแต่เข้าให้ไปอยู่เวียงพี่น้องเอ้ยเพิ่นตกก็ลิบโลดผู้เดียว บัดนี้เพิ่นน่ะเพิ่นย้านผีพี่น้อง
ที่ขึ้นบ่ได้ยากดอกพี่น้องมันบอก
อีแม่ไปเป็นหมู่เฮาทำแม่เฮาย้านได้เพิ่นน่ะ
มันบ่คือเก่าอย่ามาผู้เดียวอยู่อีพ่อบ่ให้มา
ชวนพ่อพ่อว่าบ่ไปพ่อว่ะหนาวพ่อว่ะ
เขาบ่ฟัง
ลอยไปจะอยู่เฮิงเด้อเพิ่นนะ อยากดื้อแน่พี่น้องเอ้ยลูกชายเดียวลูกสาวเดียวเว้ายากพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ว่าว่าบ่ไปก็สร้างรีบๆ
ว่าแล้ว
ดูแต่แท้ อย่าปากเด้อมื้อนี้สิได้เขียดตัวเดียวแล้วถ้าเบิ่ง ได้ตัวเดียวแท้ๆ
พี่เมื่อยเลยพี่
<laughs> มันบ่จักแจ้งบ่ได้พี่น้อง แม่แรกอะขังพ้นจักมันลมมาทางใดพี่น้องเอ้ย
จะก่อนไปสวนบีบีได้บ่จ๊ะ
จักน้อยจักหน่อยที่ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะแม่แลเฮ็ดน้ำขาวมันนี่ <laughs>
เห็นรถ
สิไปปีเลอศูนย์น่ะ
ไฟทางสวนเลยเหรอ
ข่อยหูจักแต่มันมันหนาว โคตรเย็นเลย ตอนน่ะนะเนาะลอย ปีน่ะนะเฮามาเยื่องสองคนเฮานะ อันดำหน้าใหม่เนาะกบน้อยพนังเลียดเลยใช่เนาะนะคันแท้เนาะ เฮาละมาซ้อมลูกเฮา
ข้าเหลื่อมกับบ่
เออ บ่ฮู้ฮอดผ้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ยจนเที่ยงใกล้เข้ามา ไผเนื่องนั่นคือบ่จักผ้าเหลื่อม จังได้เละแนมสังเกตเห็นผ้าเหลื่อม พากันเมื่อแล้วบัดนี้ย้าน ตะกี้บ่ย้านบ่จักบ่เห็น ตื่นมาแล้วก็มาแล้วตื่นมา ฮู้ว่าฝนตกกลางคืนก็โอ้ไปลอยไปเงี่ยงเขียดว่ะ แม่ใหญ่ว่าอยากกินป่นกบน้อยว่าซั่น
ไปจังลูก
ย่างไปย่างมาพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะมาก็พอดีแล้ว พี่น้องเอ้ยพอดีหนาวกว่าเก่า ลิฟต์บ่ไปทางไหนล่ะ มีบ่ มีก็ไปลงหม่องมันบ่ชัน อันนี้ภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องความมืด แนมทางใดก็บ่เห็นหุ่ง
เรียบได้รถได้ ตอนนี้กำลังกลับแล้วพี่น้องสรุปแล้วคือบ่ได้หยัง <laughs> น้องจอยได้เขียตู้เดียว กินแห้ว โอ้ยสงสารทีมงาน
ถ้าเราเลาะฮอกพี่
พาทีมงานมาตากฝนมือเดียวก็ได้
บีบี ไอ้ไอ้โอ้ยเสียดายเนาะ
<laughs> ติดน้องจอยเถอะได้พี่น้องเข้าน้องเด็กน้อยในเฮือนนี่เขตนี่นะโอ้ย ยอมหับเลย สรุปแล้วเฮาก็คือเดินกลับอันนั้น เดินกลับอันน่ะ เดินกลับของเป่า คู่เป่ากินแฮบเอาเข้ามา โอ้ย
ท่านแม่นมากตั้งแต่เมื่อวันเช้านะก็โอ้ยเยี่ยมเลย โอเคเลย
ไปบี้ไปนี่ส่งลูกไป
ลง มา
แลนได้ป่ะเอิ้น
น้องคือบ่เอา เอาแม่นาง
บ่
เอาอีก
บ่เอาก็ได้สิแลนเขาเฮือนแล้วไปไปเอ้ยสิย่างไผให้
ปิดปิด
แล้วปะ
ส่งทีมงานเขาเฮือน
ไปแล้ว
ไปไปเอ้ยย่างไผให้แลน
เรียกแล้ว
แลนหามล่ม
ล้างเกิบล้างตีนนะเด้อ
เปลี่ยนเด้อเสื้อผ้านะมะนาว
โอ้บ่เอาอีกหมอนะ
น้องจื่อคนเล็กน้อยๆนั่นน่ะแลนมากเลยนะยังโลดมันวะ คนเพื่อนคู่รัก
เป็นยังไงน้องแพนตากฝนมาลูก
สามคนส่งเสียง
<laughs> ไป
แล้วบนข้าเจ้าห้ากะเทลาย
เอาบ่คือถิ่มลูก
กั่งจ่องคนนี้
เจาะสองอันเอาแว่ไปนะตี้
<laughs> ผมพาวเวอร์
ไปไปยัง สรุปแล้วก็คือบ่ได้จักตูพี่น้องแวะส่งทีมงานไปแล้วคนหนึ่งนะ นี่ยังยังหน่อยเลยพี่น้องตะกี้นะสิไปน้ำเบิดหกเบิดเจ็ดคนผู้ใดโอ้ยก็ยังว่าอยู่
เอาไปหายน้ำลางเนาะ
เออเออ เสาแห้งขนาดเขาอะ
โอ้ยนะโอ้ยหัวกูไหม
แต่พ่อบอกว่ากินมันจะหายฝนตกใช่ไหม
อืม
ดอกไม้อยากดอกไม้
ตอนนี้เฮาก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องนี่ฮอดเฮือนแล้ว
บ่มีน้ำตา
โอ้พี่น้องให้แม่แลปิดประตูให้ค่ะ อ่าความฝนแฮง
เอาเข้าเข้าเข้าเดือนสามคอย
อืม โอ้ยพี่น้อง
แม่น มันบอกห้ามดอกม่วงอะละมันต้องดีๆล่ะ
คิดเบิ่ง คิดเบิ่งคิดเบิ่งตอนนี้คือตอนนี้นะ โอ้ยสาเสเว้าแล้วก็ เห็นบ่พี่น้อง ไผอยากเฮือนดอกไม้นอนโอ้ยแม่เอ้ยดอกไม้นะเห็นบ่
พยายามมัน
เออ เอาบ่ผ้าห่มดอกไม้ <laughs> ดอกไม้นอน น้ำหัวที่หัวแดนไหลทิพไหลแดน เดี๋ยวเฮาสิอันนั้นก่อน ขอไปล้างตีนก่อนจะสิเข้าไปในเฮือนน้องจอยจะสิอาบน้ำ